สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ทักทายจากบริเวณชายหาดจอมเทียนพัทยาค่ะ วันนี้เหมือนมีเมฆเยอะนะคะเพื่อนๆ เหมือนฝนจะตกอะ ว่าจะได้ดูตะวันตกดินไม่รู้จะได้ดูหรือเปล่านะ ก็ เห็นอยู่นิดหน่อย วันนี้อากาศเหมือนฝนจะตกค่ะเพื่อนๆ นะคะ ก็มาทักทายทุกคนนะคะ จากบริเวณชายหาดจอมเทียน ใครอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้และก็ทักทายกันได้นะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะเพื่อนๆ เอ๊ะ ช่วงนี้ทำไมฝนตกทุกวันเนาะ ฝนตกทุกวันเลย ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ไปไหนกันหมดคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาดื่มน้ำมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ บริเวณชายหาดจอมเทียนนะ ก็เอาบรรยากาศมาฝาก น้ำมะพร้าวเย็นๆค่ะ ต้องเป็นดึกๆหรือเปล่าเพื่อนๆ ชอบ เพื่อนๆเลิกงานหรือยังเอ่ย หญิงชอบมาดูทะเลช่วงนี้ค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศดีแล้วก็ทะเลสวย ช่วงเย็นๆแบบนี้หญิงชอบลงมาดู อากาศดี หลังจากที่เลิกงานนะคะ ก็จะดู ลงมาดูทะเลแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มานั่งดื่ม มานั่งทานข้าวกันกับกลุ่มเพื่อนๆ แทบทุกวันแหละค่ะเพื่อนๆ นะ ถ้ามาพัทยาก็มาเจอหญิงบริเวณนี้ก็ทักทายได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน 3 นาทีไม่มีเพื่อนๆมาทักทายเลย ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวก็คงจะมีเพื่อนๆเข้ามาดูตอน สักพักหนึ่งแหละเนาะน่าจะเป็น มาดูย้อนหลังก็ นะคะ3 นาทีผ่านไปไม่เป็นไร ทำไมช่วงนี้ยอดดูตกตกนะเพื่อนๆนะ YouTube นะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับ YouTube เพื่อนๆก็ยอดตกนะไม่ใช่แค่เฉพาะของหญิงยอดดูตกนะ เกิดอะไรขึ้นกับ YouTube ก็ไม่รู้หรือคนทำเยอะเนาะ นอกจากว่าคนที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หมายถึงว่าเขามีคนตามเยอะแล้วอะไรเงี้ยเนาะก็ YouTube น่าจะเปิดการมองเห็นอะไรเงี้ยคิดว่านะ แต่ก่อนหญิงไม่ค่อยชอบไลฟ์สดนะเพื่อนๆทำแต่วิดีโออย่างเดียวแต่ช่วงนี้ พอเราไลฟ์สดก็ได้มีเพื่อนคุยเนาะแล้วเราก็ได้รู้ว่าแต่ละคนชอบแบบไหนอย่างเงี้ยหญิงก็เลย แบบ อยากไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูแบบนี้ค่ะว่า ตอนนี้นะฝนกำลังตกนะตอนนี้อากาศเป็นแบบนี้นะอะไรแบบนี้ค่ะก็ จะได้แบบ ให้เพื่อนๆเห็นสถานการณ์นะเวลาวางแผนที่จะมาเที่ยวพัทยาก็ได้เห็นแท้ๆอย่างเงี้ยเนาะ ว่าพัทยาตอนนี้นะฝนมันเป็นแบบนี้นะ ก็จะได้เตรียมตัว รับสถานการณ์ต่างๆเนาะ สภาพอากาศก็อย่างที่เห็นแหละค่ะเพื่อนๆ ฝนก็จะตกแหล่ไม่ตกแหล่เพื่อนก็โทรมาว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะนั่งอยู่นั่นนะเดี๋ยวฉันไปฝนก็จะตก ก็ไลฟ์ไปสักพักหนึ่งแล้วกันถ้าเกิดว่าดูลักษณะท่าทางฝนจะตกก็ คงจะไม่ได้รอใครก็คงจะขึ้นบ้านนะเพื่อนๆแล้วก็เอาบรรยากาศมาให้ดูเนาะ ไม่เป็นไรเราถ่ายได้กี่นาทีเราก็ถ่ายไป อากาศ ก็เปิด แชทอยู่นะเอ๊ะเพื่อนๆเราหายไปไหนหมด วันนี้คนก็มาเล่นกันเยอะนะอยู่ที่หญิงนั่งนี่คนก็เยอะนะคะ ที่หญิงนั่งเนี่ยค่ะ เนี่ย คนก็เยอะนะเพื่อนๆบริเวณชายหาดนะไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะ ส่วนมากก็จะเป็น คนไทยเรานี่แหละแล้วก็ต่างชาติก็เยอะอยู่ ช่วงนี้ก็มี เอ๊ะหญิงเห็นรัสเซียนะเพื่อนๆหญิงเห็นชาวรัสเซียแล้วก็ชาวยุโรปเยอะอยู่นะ สวัสดีค่ะหนึ่งคนใครเนาะมาทักทาย มานั่งอยู่บริเวณชายหาดจอมเทียนนี่แหละค่ะก็มาคุยกันกับเพื่อนๆเนาะ น้ำมะพร้าวแล้วเขาจะมีช้อนให้กินเนื้อมะพร้าวด้วยนะเพื่อนๆสำหรับคนต้องการกินเนื้อมะพร้าวนะ
วนกลับมา
เลิกงานอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มานี่แหละเพื่อนๆ เพื่อนๆนัดกินข้าว แต่ดูสภาพอากาศนะมันน่ากินข้าวไหมเนี่ยดู แต่ก็คนก็ออกมาเยอะอยู่นะ ดูสภาพอากาศค่ะ แล้วก็เมฆ มันน่าจะฝนตกหรือเปล่าไวๆเนี้ย เดี๋ยวฝนน่าจะตก หรือเปล่า ถึงตอนไหนก็ตอนนั้นเนาะเพื่อนๆเนาะ ถึงตอนไหนก็ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าฝนจะตกกี่โมงอะ ก็ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน เนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงนี้ เหมือนฝนจะตก ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเหมือนฝนจะตก ใครคะเนี่ยเข้าๆออกๆสวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ หาดจอมเทียนยามเย็นค่ะ หาดจอมเทียนยามเย็น ช่วงเย็นๆแบบนี้อากาศดีๆนะคะเพื่อนๆสำหรับคนที่ชอบบริเวณชายหาดจอมเทียนนะ ที่ชอบทะเลก็มานั่งได้นะ เตียงผ้าใบมันก็ไม่ได้แพงค่ะเพื่อนๆ40 บาทนะแล้วก็ มะพร้าวลูกละ50นะ เขามีอาหารมีอะไรด้วยนะ ส่วนตัวหญิงหญิงก็โอเคสำหรับหญิงหญิงก็ว่ามันไม่แพงเนาะหญิงก็มานั่งของหญิงทุกวันกับกลุ่มเพื่อนๆอะไรเงี้ย เพราะเราทำงานเวลาเราว่างเงี้ยเราก็อยากมานั่งพักผ่อน นี่ให้ดู บรรยากาศดี ลมนะคะเพื่อนๆจะมีลมนะลมหนาวๆ คิดว่าวันนี้ฝนคงตกค่ะน่าจะตกนะวันนี้เนาะ บรรยากาศแบบนี้น่าจะฝนตกแหละสักพักหนึ่งอะ แน่นอน ฝนน่าจะตกแน่ๆค่ะเพื่อนๆ
มีหอยนางรมมียำไข่แมงดายำปูม้ายำหอยแครงครับ อะไรนะครับแซ่
น่าจะช่วงดึกๆนะ วันนี้ตกแน่นอน หญิงคิดว่าตกแน่นอน ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็คงจะเข้ามาดูย้อนหลังกันเนาะ หญิงก็เอาบรรยากาศมาให้ดู นะคะ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามารับชมนะ เดี๋ยวค่อยดูคลิปเต็มๆเนาะ เดี๋ยวหญิงจะทำเป็นคลิปวิดีโอสวยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ หญิงขอ ปิดการไลฟ์แค่นี้ก่อน เอาสัก10นาทีพอวันนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก็เพื่อนๆเข้ามาดูย้อนหลังเอานะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมนะ ก็มีคนหนึ่งเข้าๆออกๆก็ขอบคุณมากๆแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามารับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหญิงค่อยทำวิดีโอให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ